สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับหมากฮอสม่วนๆครับ ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่าอีกแล้ว พจน์มักความเซียนเฒ่ามักหงายครับมื้อนี้สู้กัน ขึ้นมาแล้วครับ เฒ่าบุกเดี่ยวมาแล้วครับ ต่อออกครับผม ตัดกำลังไว้ก่อน ขึ้นไปลุยขวามานี่ ไปตัวใดดีครับ รองท้ายขึ้นไป เซียนเฒ่าเข้ามาแน่นี่เฮ็ดจั่งใดครับ เข้ากินสองนะครับผม เซียนเฒ่าปิดครับ แทรกเข้ามาครับ ต่อไว้ก่อนครับ ตอนนี้เข้ามาก็ต้องต่ออีกครับ ผมบ่ทันได้เข้าครับ ฉีกซ้ายไปก่อนครับ เพื่อที่จะเข้าฮอต โอ้โห เข้าฮอตได้ก็โดนขาฮอตคือเก่าครับ อันนี้เข้ามารูปแบบนี้แล้ว ก็ต้องกินนะครับผม แบ่งก่อนที่กินตัวใด ให้กินตัวใดก็คือเก่าครับ ลักษณะเดิม เพราะว่าเซียนเฒ่าต้องกินสองอยู่แล้วครับ ชึบ โอ้ ถือว่าก็โชคดีนะครับ หมากสูงอยู่ สามารถเข้าฮอตได้ครับ เข้าฮอสเลยครับผม ไปฮอดไสล่ะ ขยับกลับไปกลับมาแล้วนะครับ เสมอแน่นอนนะครับผม เนี่ยเพราะว่าเซียนเฒ่าต้องไล่เข้ามุมนะครับผม ไล่เข้ามุมแล้วก็แล้วเลยนะครับผม เฮ็ดหยังกันบ่ได้ก็ต้องเสมอครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ หมากเซียนเฒ่าเอาชนะยากครับผม ได้แค่เสมอก็ ฝีมือก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เอาชนะบ่ได้ครับ เดินไปเดินมาเลยครับเฮ็ดหยังกันบ่ได้ล่ะครับ เสมอจั่งใดก็เสมอครับผม พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมซอยลุ้นซอยเชียร์หมากฮอส ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็เสมอ แจกไปคนละแต้มครับ หมากฮอสไทย ใจเกินร้อย เข้ามาแล้ว เสมอเสมอ เข้ากินเลยครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ